สบายดีพี่น้อง ก็ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง <laughs> มื้อนี้เดินทางมาที่เมืองอาสาพรพี่น้อง มากับน้องนาพาทัวร์สองคนเฮาเนาะ แล้วก็ทางหลังพี่น้องสังเกตว่ามีกระเป๋าพร้อมเนาะ
โดย
จักเฮาสิเลาะไปไสก็บ่ฮู้ <laughs> เลาะไปเรื่อยๆเนาะ มื้อนี้พี่น้องมีโอกาสได้มาฮอดอาสาพร มื้อนี้สิพาพี่น้องไปหลิ้นบ้านดงนางามเมืองอาสาพรแขวงสะหวันนะเขต พี่น้องยังจื่อเคสหนึ่งได้บ่พี่น้องอ้ายสุริยาเนาะอยู่ฝั่งไทย ตามหาลูกอยู่ฝั่งลาวก็คือน้องสิงสองฝั่งอยู่ที่บ้านดงนางามเนาะ หลังจากที่ได้ลงคลิปไปพี่น้องก็อยากให้ทิปตามคลิปต่อเนาะ ซึ่งต่อมาทิปก็ได้ไปอัปเดตโต พอเพิ่นได้ข้ามมาหาเพิ่นในช่วงที่กำลังวิดโควิดใหม่ๆอะเนาะ
อื ม
จื่อบ่
จื่อ ๆ ๆ เบิ่งอยู่
เนาะคนนั้นแหละ แล้วก็ เอฟ ซี ก็ขอมาอีกแบบว่าอยากให้อัปเดตน้องข่าวคราวน้องเป็นจั่งใดแล้วหลังจากได้เจอกับพ่อแบบว่าอยากให้พ่อรับลูกไปเฮ็ดบัตรประจาบัตรประชาชนไทย
อ๋อ อืม
หรือว่ารับลูกไปทำงานอยู่ฝั่งไทยเนาะ
อ๋อ อืม
ซึ่งตอนนั้นหั้นก็คือรู้สึกว่าสิเคยเว้าผ่านๆอยู่ก็คือน้องบ่ไปเนาะเพราะว่าน้องหั้นอยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าจั่งซี้นะ
โอ
แบบว่าเพิ่นก็อยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่ามาแต่น้อย
้
คันเพิ่นไปก็สิบ่มีคนอยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าจั่งซี้นะ
อ๋อ
แล้วทีนี้ทิพย์ก็อัปเดตตั้งแต่ตอนนั้นมาเนาะทิพย์ก็บ่ได้ติดต่อหาน้องหั้นนะ แล้วมื้อก่อนหั้นพอดีได้ติดต่อหาน้องหั้นนะ ว่าเพิ่นไปไทยแล้วบ่หรือว่าจั่งใดแล้วหั้นนะ แล้วก็
อืม
น้องก็บอกว่าเอื้อยทิพย์คันน้องอยากเฮ็ด YouTube นำเอื้อยนะยังได้บ่เพราะว่าแต่กี้หั้น
อ๋อ
ทิพย์เคยแนะนำให้เพิ่นเฮ็ด YouTube แล้วเพิ่นหั้นย้านกล้องจั่งซี้นะ
อือ ๆ ๆ ๆ เออ
แล้วทีนี้ก็ลมกันมื้อนั้นแล้วเพิ่นว่าเพิ่นก็อยากเฮ็ดแล้วหั้นนะ และอีกอย่างเพิ่นก็อยากไปไทย
อืม
เพิ่นว่าแล้วนานี่เพิ่นจะเข้าไปเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะ มีโอกาสเพิ่นก็อยากข้ามไปฝั่งไทยอยากไปหาพ่อจั่งซี้นะ
อืม อืม
แต่กี้หั้นมีคนบ่อยากให้เพิ่นไปเนาะเพิ่นก็เลยบ่ไปหั้นนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้หั้นเพิ่นก็อยากไปหั้นนะอยากไปเห็นฝั่งนั้นอยากไปหาพ่อเนาะ
อืม
ทิพย์ก็เลยว่าจะจะไปหาน้องเนาะ แล้วก็ถือโอกาสมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้นำเลยเพราะว่าหลายคนถามมานะ
อ๋อ
คลิปลงแต่โดนแหละแต่ว่าทุกมื้อนี้ก็ยังมีคนคอมเมนต์มาตลอดตลอดจั่งซี้นะ
อืม
ในช่วงนั้นนะเนาะทิพย์ก็ลมกับน้องอยู่เดะพี่น้องหลังจากที่เคยมาตามหาน้องจนเจอตอนนั้นเนาะเพิ่นหั้นมีความฝันว่าอยากเฮ็ดร้านขายเครื่องอยู่ในหมู่บ้านจั่งซี้นะ ต่อมาเพิ่นก็ได้ซื้อเครื่องมาขาย แล้วเพิ่นก็ถ่ายมาให้เบิ่งอีกได้ความฝันกับความจริงอะนะ
อืม
<laughs> ความฝันเพิ่นอยากมีร้านจั่งใดแต่ว่าความจริงก็คือแบบว่า
อืม
มีเครื่องน้อยเดียวมาขายจั่งซี้นะแต่เดี๋ยวนี้บ่รู้ว่าเพิ่นยังเฮ็ดร้านอยู่หรือบ่เนาะ
อืม
มื้อนี้ก็เดินทางมาฮอดที่อาสาพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
อืม
เราก็สิเข้าไปที่บ้านของน้องเนาะ ยังอีกประมาณจัก
อืม
น่าจะบ่เกินสิบกิโล
อืม
แล้วก็มื้อนี้มาเราก็ได้เจอบ่าวพรเนาะ
แม่น
ได้เจอบ่าวพรแล้วก็เลยแบบว่า ว้าย
ขี้ตมอีหลีบ้านเพิ่น
<laughs> รถตก ได้เจอบ่าวพรแล้วก็ได้
กินข้าว
ได้กินข้าวนำกัน แล้วก็ได้แบ่งเสื้อผ้าที่พี่ทองแดงแม่นปืนเพิ่นได้ส่งมาให้เนาะ
แม่น
ให้บ่าวพรไปแจกนำแหน่เพราะว่าเพิ่นสิไปช่วยเหลือคนน่ะนะ
แม่น แม่น
ก็เลยถามเพิ่นเนาะว่าเพิ่นสิรับเครื่องไปบ่เนาะเพิ่นก็ว่ารับเนาะ ก็น้องนาจัดการแบ่งให้น้อง แบ่งให้น้อง
แบ่งให้บ่าวพรสองถุง
<laughs> น้องนาเพิ่นก็ จัดการแบ่งให้บ่าวพรสองถุงเนาะ
เออ
นี่พี่น้อง ในนี้ก็คือสี่แยกเมืองอาสาพรเนาะ ซึ่งบ่าวพรนี่เพิ่นเลี้ยวซ้ายไปทางพี่ แต่ว่าเฮานี่สิเลี้ยวขวาไปทางพี่เนาะ แล้วก็เฮาจะมาพักอยู่นี่ใกล้นี้ไป
อืม
พิงพาไส้ก็มีบ้านพักเลยนี่เนาะอันนี้ก็คือทางไปบ้านน้องฟ้าพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดบ้านดงนางามแล้วพี่น้อง
มันค่ะ
ตอนนี้เฮามาฮอดที่บ้านน้องซิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เด้เพิ่นมีหานแล้วเด้ เด้หานเนาะ
อืม
หานขายเครื่องเพิ่นบ่ฮู้ว่าอยู่บ่หรือว่าไปดำนาเนาะเฒ่าสิว่าแล้วไผมาบ่ล่มบ่เนาะมันล่มบ่คันไปทางนั้น
อืม บ่โดน มันเป็นหญ้า
ข้อยย้านมันล่ม
เป็นหญ้าเพียง เป็นหยังดอก
เพิ่นจื่อบ่นี่ปะลงสวัสดีแม่เฒ่า
สบายด
จื่อบ่
ี
จื่ออยู่
อืม
เออ
เราจะชื่อว่าชื่อเห็นหน้านี่
เออจื่อเห็นหน้าจึงจื่อบ่จื่อรถบ่
อืม เออ อืมชื่อว่าเริ่มกับโอ้แม่นว่าเริ่มคือนั้นบ่แม่นเดี๋ยวว่านี่บ่แม่นแล้วอ่ะ
ลุกละ
เออ
เออชื่อเอาชื่อหน้าชื่อหน้าน่ะนะเอาเคย
จื่อหน้าเพิ่นว่าบ่จื่อรถแต่จื่อหน้าเนาะ
เคยเห็นสองคือ เออเคยเห็นสองคือ
<laughs> เออผู้นี้มาจนใหญ่แล้วเนาะ
อืมง่ายเลยได้
ตอนนั้นคือว่ายังอันนั้นอยู่ยังอูมอยู่บ่
อืมง่ายแล้วนี่
ลุกละลุก
อืม
มีมีนี่แหละอ่ะ
ผู้ใดเอา
นี่
โอ้แม่เป็นคนเอาวันนี้แล้วนี่ซิ่งเพิ่นมีหานแล้วเนาะเพิ่นว่ายังมีหานขายเครื่องเนาะ
มีเลยที่
มีเลย
มันขายนะ
ได้ขายดีอยู่บ่
ได้อยู่ไหน
พอได้อยู่เนาะ
บีบีมันก็มาข้าวมีนะเอาหลานของขายคืนของ
โอ้พาไปเบิ่งหานค้าหน่อยได้ด้วยนะ
ไปไปเลย
ไปไปเท้าแล้วพาไป
เดี๋ยวมันอยู่หัน นี่มันอยู่หันจริงจริงเอ้ย
เอา ซิ่งบ่ได้ไปหน้าบ่
ยังไม่ไปเลยวะจริง
โอ้
เออ
เอาไปอยู่หามัน
มาแล้วแม่อยู่ใช่
แย่หูเมยเนาะ
มาห้ามมาตอนเอาขึ้นได้ลูกนั่นน่ะ
เอาอยู่เฮือนวะ
เอามาจะดำหน้าอะไร
โอ้ยพาเอื้อยมาวะ
หน้าอยู่ในไกลนี่จะเอาขึ้นได้ลูก ฮ้อนแล้วก็บ่ได้นั้น
คิดว่าเพิ่นบ่อยู่เฮือนได้ของเพิ่นว่าสิออกดำนาเด้
อ่านนะอ้อแล้วท่านนี่อ้อ
แม่น่าจะออกแต่เช้าพุ่นบ่
ฮะ
ด้วยจังได
เราจะไม่ไป
เออสวัสดี เอฟ ซี แน่
สบายดี มาแต่โดนบ่
เอฟซีถามหาอยู่เลยฮอดหันด้นเติมแล้ว พอดีไปนั่งกินข้าวอยู่หันแล้วก็เข้ามาเนาะอันนี้ก็คือน้องสิงไซยาสิงสองฝั่งเนาะ
โอ้ย
นี่ปีนี้อายุจักปีแล้วก็
เจ้าเอ็ด
ปีนี้อายุยี่สิบเอ็ดปีแล้วพี่น้อง ตอนนั้นเฮามาบ่แม่นสองปีบ่เอ่ยมาเนี่ยหรือปีกายนี่บ่
ปีกาย
ปีกายเนาะ
แม่น
หลายคนถามหาเพิ่นอยู่เด้จังไดจังไดเพิ่นสิออกดำนาสิพาไปลิ้นนาแม่นบ่
ไปบ่
เออไปก็ไป แต่ว่าพาพาส้มหานค้าหน่อยก็เนาะเพราะว่าความฝันของน้องซิงก็คืออยากมีหานค้าประจำบ้านเพิ่นว่าเนาะ เดี๋ยวนี้เป็นจังไดก็ต่างจากตอนที่เพิ่นเคยบอกอะเด้วันนี้ก็พัฒนาขึ้นมาหลายเนาะ
แม่น
มีเครื่องมีหยังแหน่
มีก็บ่หลาย
มีก็บ่หลายเพิ่นว่าเนาะ
อืม
มีหยังแหน่ มียาสระหัว
โอ้เพิ่นเขียน
โอ้เขียนไว้เนาะ
อืมย้านลืมแม่ค้าใหม่เด้
เป็นราคาไว้ให้ผู้เฒ่าขาย
โอ้ผู้เฒ่าขายเพิ่นบ่จื้อเนาะ
แม่น ผู้เฒ่าขายแบบเนี้ยเราบ่รู้ขึ้นไว้
ก็คือราคานี่แม่นเวลาเพิ่นบ่อยู่หั้นน่ะแม่เฒ่าก็ยังแบบว่าอ่านออกได้เนาะ
หาหมายถึงห้าพันกีบ
เพิ่นอ่านบ่ได้ลูกค้าก็อ่านได้นะ
<laughs>
เออมีขนมข้าวต้มเนาะอ่าอ่านตลอดเลย
จักหน่อยแม่เฒ่าคิดว่าห้าร้อยกีบนะหั้น
เออบ่มีดอกบ่มี
<laughs> แล้วก็ห้าร้อยบ่ค่อยมีแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
อันนี้แม่นสองพัน สองพันนี่เป็นสี่บาทเนาะ
อืม
เนาะน้องซิงเพิ่นว่าอยากเฮ็ด YouTube เนาะพอได้หาเงินเขามาซื้อเครื่องเขาหาแม่นบ่ซิง
แม่น
อืม
<laughs> นี่เนาะเพิ่นเพิ่นน่ะนะอยากเฮ็ด YouTube แล้วพี่น้อง อันนี้ตู้แช่
ขายบ่ได้
อันนี้กระแลม
ยกเบิดแล้ว
กระแลมบ่ได้ขายดีบ่นี่
ขายของ
เครื่องนี้เฮาหามาแต่ไสอยู่ดงเห็นผู้บ่หรือว่าในเมือง
อยู่ในเมืองนี่
โอ้ยในเมืองนี่เนาะ
นะ
ตู้นั้นมีหยังสตู้นั้นเอาบ่น้องนากระแลมนะ
อืม
เอาอยู่
ยังบ่อยากเทื่อกินโอวัลตินมาแล้วเมื่อกี้
ยังบ่อยากนะอืมหัวพื้นกุ้งนี่เด้ค่ะอืม
อันนี้กะแลมหยังกะแลมบ่บ่โอ้ขายซี้น
มีสองตู้ ตัวนี้เป็นหยัง โอ้สินกะขาย
ไปจำขาย
โอ้
แม่
โอ้จามหมายถึง
จำเอ็นจำหัวใจ
โอ
อื้ม
หมายถึงเสียบเอ็น
เสียบเอ็นขาย
อืม
อยู่พี่เอิญจาม
จามเพิ่นเอิ้น
<laughs> ฟังเทว่าเสียบบ่เออ
<laughs> แม่น ก็งงอยู่หมายถึงหยังจาม
ฮะวันนี้เขาจะมาสัมภาษณ์น้องซิงเนาะมีหลายคนถามมาเกี่ยวกับน้องหั้นนะเดี๋ยวเรามานั่งร่วมกันแล้วก็สัมภาษณ์น้องเนาะ อ่า ให้น้องซิงแนะนำตัวอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
สบายดี ชื่อสิงเด้อ อยู่บ้านดงนางาม
อ่า น้องซิงก็คือลูกพ่อสุริยาเนาะ อยู่ทางฝั่งไทย
แม่น
พ่อน้องอยู่จังหวัดใดเกาะ
เราก็ลืมเลย
เราก็ลืมแล้วเนาะ ซึ่งเคยมาถ่ายน้องอยู่สองเทื่อ เทื่อที่หนึ่งแม่นตอนที่มาตามหาหั้นเนาะ เทื่อที่สองก็คือมาตอนที่ว่าพ่อน้องข้ามฝั่งมาหา
แม่น
ตอนนั้นพอดีโควิดแล้วใหม่ๆเนาะ
แม่น
ที่ที่เลามาหาเนาะ แล้วก็เลาก็ยังบ่เคยมาอีกเลยแม่นบ่
ยังบ่เคย
ยังบ่เคยมา แต่ว่าก็ติดต่อกันมาตลอดเนาะ
แม่น
แล้วทีนี้ก็มีหลายคนเนาะ เพิ่นแบบว่า ตอนนั้นเอื้อยก็เคยถามไปแล้วเนาะ มันมีบางคำถามที่เราก็ไปถาม ถามมาแล้ว แล้วก็สิถามน้องอีกคำถามก็คือหลังจากที่แบบว่าเมื่อก่อนเราเคยอยู่มาแบบว่าซาวปีบ่มีพ่อเนาะ คือความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นจั่งใดที่เราบ่ได้มีพ่อมีแม่อยู่นำ
ก็รู้สึกแบบว่า เบิ่งคนอื่นก็อยากมีคือเขาหั้นนะ
อืม
แต่ก็บ่ได้คิดหยังหลาย ตื่นมาก็ไปหั้นไปนี่ก็แล้ว ค่ำมาก็มานอน
ค่ำมาก็มานอนเนาะ แล้วบัดนี้บัดมาเจอพ่อแล้วความรู้สึกเราตอนนั้นกับตอนนี้มันต่างกันบ่
แม่น ต่าง ก็แบบว่า
เป็นเป็นจั่งใด
รู้ว่าพ่อมีอยู่หั้นนะ ก็คิดฮอด ก็อยากไปหา อยากไปอยู่นำ
อยากไปอยู่นำเนาะ
แม่น
ตอนนั้นเคยมี เอฟ ซี เคยถามน้องซิงเนาะว่าน้องซิงสิข้ามไปเฮ็ดบัตรประชาชนไทยบ่หรือว่าสิข้ามไปฝั่งไทยบ่เนาะ ตอนนั้นก็คือแบบว่าน้องบ่ทันได้ไปเนาะ
ยัง
อ่า ถามน้องอีกเทื่อหนึ่ง บ่ต้องถามแล้วเนาะ เพิ่นตอบเรียบร้อยเนาะ <laughs> อยากไปอยู่ฝั่งนั้นเนาะ
แม่น
แต่ว่าคือถ้าไปอยู่ฝั่งนั้นนี่มีคน มีคนอยู่นำ นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอยู่แม่นบ่ เอื้อยเห็นน้า
แม่น
น้าสาวบ่
น้าสาว
มีน้าสาวน้าบ่าวอยู่นำแล้วเนาะตอนนี้ ตอนนั้นหั้นบ่มีเนาะ
บ่มี
ตอนนั้นเพิ่นอยู่ไทยบ่
บ่ เพิ่นไปเฮ็ดเวียก
โอ
ยังบ่ได้มา
้ ที่น้องว่าไปเฮ็ดเวียกไปทั้งผัวทั้งเมียเลยหั้นแม่นบ่
แม่น
แล้วตอนนี้เพิ่นกลับมาอยู่บ้านแล้วเนาะ ก็เลยแสดงว่าน้องไปฝั่งไทยได้บัดนี้เนาะ
ไปได้
คิดว่าอยากไปอยู่พู้นเลยบ่หรือว่าอยากไปเฮ็ดเวียกซื่อซื่อ
อยากไปเบิ่งไปลิ้นหั้นนะ แบบเที่ยวไปเที่ยวมาเอา
อ๋อ บ่ทันได้เคยไปจักเทื่อเนาะ
แม่น
อันนี้ก็คือสำหรับน้องซิงเพิ่นก็อยากข้ามไปฝั่งนั้น ยังบ่เคยข้ามไปจักเทื่อเลยบ่
ยังบ่เคยไปเดะ
แม้แต่มุกดาหารก็ยังบ่เคยไปบ่
ยังบ่เคย
อ๋อ ตอนนี้เพิ่น
เคยไปเท่าสวรรค์
ฮอดแต่สวรรค์
แม่น แล้วก็มา
แล้วก็มา ในความคิดของน้องคิดว่าฝั่งนั้นมันต้องเป็นจั่งใดเอ้า นอกจากที่แบบเราเบิ่งในจอแล้ว เรา เรา เรารู้สึกว่ามันต้องเป็นในใจ ในจินตนาการของเรา
ก็บ่รู้เนาะ แบบขนาดในเมืองนี่ก็บ่สู้ไปปานใด อยู่แต่บ้าน
อยู่แต่บ้าน
บ่สู้ได้เห็นไผ นี่แหละ
อ๋อ เนาะ แล้วก็ตอนนี้น้องก็อยากเฮ็ด YouTube เนาะ ก็คือเพิ่น แต่กี้เพิ่นว่าอยากเฮ็ดร้านนี่ แต่ว่าเครื่องก็บ่หลายเนาะ
แม่น บ่หลาย
เพราะว่าทุนมีน้อยหั้นนะ แล้วเพิ่นก็เลยแบบว่าอยากหาทุนมาเฮ็ดร้าน แต่ว่าคันเฮ็ดร้านก็ยังสิไปไทยอยู่บ่ หรือว่าเอาร้านไว้ให้แม่เฒ่าเบิ่ง
เอาไว้ให้คนอยู่เรือนขายนะ แต่เราก็อยากไป
โอ้ เออ <laughs> ก็เห็นดีนำเนาะเพราะว่าคือน้องซิงนี่เพิ่นหาก็ใหญ่เนาะนะหาก็เริ่มได้ใช้ชีวิตหั้นนะเพราะว่าบ่ทันได้มีประสบการณ์ไปอยู่บ่อนอื่นน้องเกิดมาก็อยู่นี่เลยบ่เคยได้แบบไปอยู่สถานที่อื่นเลยแม่นบ่
บ่เคย
เนาะก็เลยเพิ่นว่าสิเฮ็ดพาสปอร์ตเฮ็ดพาสปอร์ตนี่สิเฮ็ดด่วนบ่
มีแต่บ้าน ว่าสิเฮ็ดธรรมดาเอา เงินก็บ่มีแหน่ <chuckles>
โอ้ธรรมดานี่มีคนอยู่บ้านรับเฮ็ดบ่หรือว่าจั่งใดหรือว่าสิไปเฮ็ดเอง
ไปเฮ็ดอยู่สวรรค์
ไปเฮ็ดเองบ่โอ้ใส่สูทเอื้อย <laughs> ตอนนั้นเอื้อยก็ไปเฮ็ดไปเฮ็ดแบบบ่ด่วนนี่แหละไปเฮ็ดแบบบ่ด่วนก็คือแบบว่าเราไปสัมภาษณ์ไว้หั้นนะสัมภาษณ์ไว้ก็ประมาณสามเดือนปลายได้
แม่นแหละ อืมประมาณนั้น
คันบ่ด่วน แต่ว่ามันมีปัญหาก็ตรงที่เวลาเราไปเอาพาสปอร์ตทั้งๆที่พาสปอร์ตเราออกแล้วแต่ว่าเพิ่นหาให้เราบ่เห็นหั้นน่ะ
อืม
เนาะแต่ว่าก็เฮ็ดไว้ก็ดีอะนะคันว่าบ่ด่วนเราก็เฮ็ดปะไว้อะอย่างน้อยก็สิบ่เกินหนึ่งปีก็น่าจะได้หั้นนะแต่ว่าคันมีแผนแบบไปด่วนก็เฮ็ดด่วนก็ดีคือกันมันจึงได้ไวแต่ว่าเฮ็ดด่วนคืออยู่บ้านน้องนี่เพิ่นรับเฮ็ดเท่าใดอยู่พี
ประมาณ หกเจ็ดพันนี่บ่
อ๋อประมาณหกเจ็ดพัน
อิงตามบางคนเดะ เราก็บ่รู้ เราบ่เคยเฮ็ด
แต่ว่าก็มีคนรับเฮ็ดอยู่เนาะ
ก็มี
อืมนี่เนาะพี่น้องตอนนี้น้องซิงเพิ่นอยากไปไทยแล้วเดะ <laughs> อ่าแล้วก็คือพ่อนี่ก็เพิ่นก็ชวนไปอยู่บ่
ชวนเพิ่นก็อยากให้ไป
อยากให้ไปเนาะ
แม่น
อยากให้ไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งพู้นนำเนาะคือแม่น้องก็ติดต่อมาอยู่บ่
บ่ได้ติดต่อ
แต่พู้นบ่ได้ติดต่อมาเลยบ่
แม่น
ยังติดต่อบ่ได้ปานนี้น่ะ
ติดต่อได้แต่ว่าเพิ่นก็อยู่กับลูกกับผัวเพิ่นหั้นนะ
โอ
แต่ว่าเพิ่นบ่โทรมา
้ คิดว่าหายคิดว่าอันนั้นบ่ได้บ่แม่นเพิ่นมีครอบครัวใหม่เพิ่นเลยอยู่พู้นอ๋อเข้าใจแล้วเพิ่นแต่ว่าเพิ่นอยู่ไทยติ
บ่ แม่น อยู่ไทยพู้นเลย
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเนาะอันนี้ก็สำหรับครอบครัวน้องซิงพี่น้องแล้วก็เอาบทสัมภาษณ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าน้องซิงเพิ่นฟ้าวไปดำนาเนาะเราสิพาทุกคนไปเบิ่งนาน้องคือกันเนาะไปเบิ่งว่าน้องซิงดำนาไวบ่เนาะ
บ่ไหวแล้ว
<laughs> อ่า แล้วก็ตอนนี้น้องก็อยากตั้งช่อง YouTube พร้อมเนาะคือการตั้งช่อง YouTube เวลาเราไปอยู่ฝั่งไทยเราก็สามารถเฮ็ดอยู่ฝั่งไทยได้หั้นนะมีช่อง YouTube ไว้ก็ดีเนาะคิดหรือยังว่าถ้าตั้งช่อง YouTube สิตั้งช่องชื่อหยัง
ยังบ่รู้เลย
เอาตามฉายาเลยบ่สิงสองฝั่งเลยบ่
เอาแนวนั้นก็ได้
ก็ดีเดะเนาะ
<laughs> ได้
<laughs> เอฟ ซี รู้มาจากอัน <laughs> ฉายานั้นเลยนะเดี๋ยวมื้อนี้เราก็สิตั้งช่องให้น้องซิงเนาะแล้วก็สิช่วยน้องในการเฮ็ดคลิปในช่วงแรกๆพร้อมเนาะพี่น้องก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้น้องซิงแหน่เด้อพี่น้องยูทูบเบอร์กำลังสิน้องใหม่เนาะ
อ๋อ
<laughs> เราก็สิอยู่โปรโมตช่วยเพิ่นถ้าพี่น้องมีคำถามจั่งใดอยากถามน้องซิงเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ช่อง YouTube หรือว่าคลิปวิดีโอนี้เนาะก็ฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์และก็ที่สำคัญก็เบิ่งโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี
สบายดี
บ๊ายบายเด้อ